สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับการอัปเดตของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์ ห่างหายไม่ได้เจอกันหลายวัน คิดถึงเหมือนเดิมนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องให้ต้นกับนิกเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วตามต้นมาเลย เดี๋ยวต้นจะพาไปช็อปของสวยๆประจำวันนี้กันครับ ข้อมือผีเสื้อประดับเพชรซีกเรือนทองงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวมทั้งชิ้น ยี่สิบสี่ กรัม ประดับด้วยเพชรซีกแบบรองซับ หน้ากว้างนะฮะของตัวสร้อยข้อมือเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า เซนติเมตร ความยาว สิบแปดจุดสี่ เซนติเมตร ราคาขายส่งต่อเบาๆสุดคุ้มมากๆ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทสวยงามจริงๆเลยครับสำหรับตัวสร้อยข้อมือผีเสื้อชิ้นนี้นะครับ เป็นงานเก่าบ้านคนนะครับ ของบ้านคนเก่าแก่อยู่ในสภาพที่ดีมากๆ ปกตินะครับ พี่ๆจะเห็นสร้อยข้อมือเนี่ยเป็นลายดอกพิกุลหรือว่าลายข้าวหลามตัดเนี่ยที่จะเห็นกันบ่อยๆนะครับ แต่ว่าชิ้นนี้เขาจะ เป็นลายผีเสื้อ ซึ่งตัวผีเสื้อเนี่ยจะถูกประดับด้วยเพชรซีกนะครับ เล่นไฟวิบวับอยู่บนตัวเรือนทองแบบทองเก่าเลย สีทองเนี่ยสุกปลั่งแล้วก็สวยงามมากๆ ที่สำคัญคืออยู่ในสภาพที่ดีครับ เป็นงานเก่าแต่ว่าความคลาสสิกแล้วก็ความสมบูรณ์ของชิ้นงานเนี่ยมาแบบเดิมๆแล้วก็น่าซื้อน่าสะสมมากๆเลย เดี๋ยวเทียบขนาดกับข้อมือต้นนะครับ เห็นไหมฮะ ไม่เล็กเลย เป็นขนาดที่ใส่กำลังสวยแล้วก็เห็นชัดใส่ได้กับทุกๆงาน ใส่แล้วนะครับ ให้ความรู้สึกภูมิฐาน แล้วก็ดูดีในทุกๆชุดทุกๆโอกาสจริงๆเลยสำหรับตัวสร้อยข้อมือเพชรซีกงานเก่าชิ้นนี้นะครับ ถ้าพี่ๆรักงานเพชรซีกและก็ชอบสะสมงานเก่า ซี เอฟ มาได้เลยครับ ข้อมือโกเมนเกาะทองนะครับสำหรับพี่ๆหลายท่านที่อาอาจจะ ซี เอฟ ไม่ทันนะครับในเส้นที่แล้วชิ้นนี้มาอีกแล้ว แล้วก็งานดีงานสวยด้วย ตัวเรือนเนี่ยเขาจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม หกจุดสี่สอง กรัม ประดับด้วยโกเมนเจียระไนแบบแท่งนะครับ ความยาวสร้อย สิบหกจุดเก้า เซนติเมตร ราคาขายส่งต่อ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทสุดคุ้มมากๆเลย แล้วก็งานสวย ชิ้นนี้นะครับ โกเมนเนี่ยเขาจะ เม็ดขนาดกำลังใส่สวยเลยก็คือเห็นชัด แล้วก็ทองที่เกาะนะครับ กระเปาะทองเนี่ยอยู่ในสภาพที่ดี ไม่แตกแล้วก็ไม่บิดร่อนออกมา ตัวตะขอสภาพดีแบบที่พี่ๆเห็นเลยฮะ เทียบขนาดกับข้อมือก็คือเป็นขนาดที่ใช้ติดข้อมือได้นะครับ ในชีวิตประจำวันใส่เอาเคล็ดโกเมนนะครับ คนไทยแต่โบราณมีความเชื่อว่าใส่เพื่อป้องกันให้แคล้วคลาดแล้วก็ปลอดภัยในการเดินทาง สั่งซื้อมาได้เลยครับ แหวนก้านเกลียวประดับพลอยขั้นเพชรนะครับ ตัวเรือนเนี่ยเขาจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม แปดจุดหกหก กรัม ประดับด้วยทับทิมไพลิน มรกต แล้วก็บุษราคัม ประดับเพชรจำนวน สิบหก เม็ด รวม สามสิบ ตังค์ หน้ากว้างแหวน หนึ่งจุดหก คูณ สองจุดศูนย์ เซนติเมตร ขนาดแหวน ห้าสิบสาม ราคาขายนะครับ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท สวยงามจริงๆเลย ชิ้นนี้นะครับ เขาจะเป็นงานจิวเวลรี่มือสอง เป็นงานนอกงานต่างประเทศที่มีดีไซน์ที่สวยเก๋แปลกตาแล้วก็ไม่ซ้ำใครแน่นอนครับ ตัวชิ้นงานเนี่ย ตัวเรือนเขาจะทำเป็น ก้านทองขดนะครับ ตัวก้านทองเนี่ยอยู่ในสภาพที่ดีไม่บุบบี้นะครับ แล้วก็ด้านบนจะประดับด้วย พลอยนะครับ สีสันสวยงามมากๆ ทั้งทับทิมไพลิน มรกตแล้วก็บุษราคัม เพิ่มความเก๋โดยการคั่นเพชรขาวแล้วก็เล่นไฟนะครับ ชิ้นงานอย่างที่บอกครับ เนื่องจากดีไซน์ของเขาเนี่ยใส่ละฮะ แล้วก็ไม่จำเจเป็นดีไซน์ที่สวยแปลกตา ดังนั้นก็น่ามีไว้ใช้นะครับ ใส่ทำงานก็ดูดี ดูภูมิฐานแล้วก็เรียบร้อย หรือจะใส่ เวลาเราต้องไปเที่ยวกับเพื่อนนะครับ หรือว่าใส่แต่งตัวเก๋ๆเนี่ย ชิ้นนี้ก็น่าจะตอบโจทย์พี่ๆเลย กด ซี เอฟ กดสั่งซื้อมาได้เลยนะครับ จี้เพชรฉลุลายประดับยอดหยกพม่านะครับ ตัวเรือนทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สิบห้าจุดสี่แปด กรัม ประดับเม็ดยอดด้วยหยกพม่าเจไดพร้อมใบเซอร์นะครับ บนตัวเรือนประดับเพชรรวมทั้งชิ้น สี่จุดสี่สี่ กะรัต แบ่งเป็นเพชร ยี่สิบสอง เม็ด รวม สองจุดสองศูนย์ กะรัต เพชร หนึ่งร้อยสิบสอง เม็ด รวม สองจุดสองสี่ กะรัต หน้ากว้าง สี่จุดสอง คูณ ห้าจุดศูนย์ เซนติเมตร ราคาขาย หนึ่งแสนห้าพัน บาท คุ้มดีน่า ซี เอฟ น่าสั่งซื้อจริงๆเลย แค่ค่าเพชรกับทองเนี่ยก็ไม่ได้แล้วนะครับ สำหรับตัวจี้ชิ้นนี้ต้นบอกเลยว่าต้นได้มาถูกก็อยากส่งต่อให้พี่ในราคาถูกแล้วก็น่าสะสม รับรองว่าคุ้มแน่นอนสำหรับตัวจี้ชิ้นนี้นะครับ ตัวหยกพม่าด้านบนสีเขียวเข้มสวย แล้วก็ขับตัดกับสีของเพชร เพชรขาวแล้วก็เล่นไฟดีนะฮะ แล้วก็ตำหนิข้างในเนี่ยน้อย โดยรวมของเพชรเนี่ยสวยงามเข้ากัน แล้วก็ขนาดของจี้กำลังสวยเลย ห่วงแขวนเขาก็จะเป็นห่วงแขวนแบบฟิกซ์อันเล็กนะครับ งานสวยกด ซี เอฟ มาได้เลยครับ ชุดกระดุมดอกพิกุลเรือนทองงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวมอยู่ที่ หกจุดแปดเจ็ด กรัม ประดับเม็ดยอดด้วยทับทิม แล้วก็ประดับเรือนด้วยเพชรซีกแบบรองซับนะครับ หน้ากว้างเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง คูณ หนึ่งจุดสอง เซนติเมตร ราคาขายทั้งชุดนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ซี เอฟ จองเข้ามารัวๆได้เลย ชิ้นนี้นะคะเป็นงานเก่างานบ้านคนอีกเช่นกันที่อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ พี่ๆนะครับที่ เอ่อชอบใส่ชุดไทยนะครับ หรือว่าชุดลูกไม้หรือ เอ่อชุดแจ็คเก็ตแต่ชอบความเป็นไทยเนี่ยชิ้นนี้นะคะพี่ๆสามารถที่จะนำไป adapt นะครับใช้นะครับเพิ่มความเก๋เพิ่ม detail ให้กับการแต่งตัวของพี่ๆได้เลย หรือจะไว้สะสมเฉยๆก็ได้ครับ งานดีจริงๆ หายาก น่าสะสม ราคาก็ดีด้วย ซี เอฟ มาได้เลยนะครับ สร้อยคอพร้อมจี้ปลาโลมานะครับ งานน่ารักมากๆเลย ตัวเรือนนะครับ แล้วก็ตัวสายสร้อยเนี่ย เขาจะเป็นทองคำอิตาลี เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม หนึ่งจุดหกห้า กรัม ความยาวสร้อยนะครับ สิบเจ็ดจุดห้า นิ้ว ราคาขาย สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เครื่องประดับราคาต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาท ทางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับ แจ้งอีกทีนะครับว่าเป็นงานชิ้นเล็กๆ น่ารักนะครับ สายสร้อยจะเป็นเส้นเล็กๆบางๆ แต่ว่าก็สมส่วนแล้วก็ได้ความน่ารักแบบเต็มๆด้วยตัวจี้ปาโลมา ซื้อนะครับ ใส่เองเหมาะกับพี่ๆที่ อ่า ขนาดตัวนะครับ ค่อนข้างเล็กจะใส่แบบชิ้นนี้นะครับ ดูตะมุตะมิน่ารักพอดิบพอดี หรือนะฮะจะซื้อนะครับให้ลูกหลานก็ได้ ได้ใช้แน่นอนดูไม่เวอร์ไปนะครับ ใส่ยังไงก็สวยเห็นไหมฮะ นี่เทียบขนาดกับตัวต้น ก็เป็นขนาดกำลังน่ารัก ถ้าพี่ๆนะครับ เอ่อ ซื้อให้กับคนตัวเล็กๆ หรือว่าพี่ๆเป็นคนตัวเล็กๆ ก็ใส่สวยแน่นอนสำหรับตัว เอ่อ สร้อยคอชิ้นนี้นะครับ ราคาก็ดีด้วย ซี เอฟ มาได้เลยครับ แหวนเพชรเรือนแถวนะครับ ตัวเรือนทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม หกจุดหนึ่งสอง กรัม ประดับด้วยเพชรจำนวน ห้า เม็ด รวม แปดสิบ ตังค์นะครับ หรือตกเม็ดละประมาณ สิบหก ตังค์ หน้ากว้างนะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดหก คูณ หนึ่งจุดเก้า เซนติเมตร ขนาดแหวน ห้าสิบสี่ ราคาขายส่งต่อสุดคุ้มมากๆ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท สวยงามครับ แหวน เอ่อ ทรงนี้นะครับ เขาจะใช้เทคนิคเขาเรียกว่าการฝังสอดนะครับ ซึ่งจะฝังหุ้มเพชรเนี่ยดูเรียบร้อย แล้วก็ช่วยทำให้เพชรเนี่ยดูหน้าใหญ่ด้วย เพชรที่ประดับ อ่า ขาวแล้วก็เล่นไฟใช้ได้เลยนะครับ ข้างในก็ตำหนิน้อยเช่นเดียวกัน อยู่บนตัวเรือนแบบเรียบๆ ใช้งานได้ทั้งพี่ผู้ชายแล้วก็พี่ผู้หญิงเลยสำหรับแหวนเพชรแถววงนี้นะครับ พี่ๆหลายท่านเนี่ยให้ต้น ช่วยหานะครับแหวนเพชรแถวแบบที่ใส่ติดนิ้วได้ขอเพชรเม็ดใหญ่ๆหน่อยอันนี้เพชรเม็ด เม็ดละประมาณสิบหกตังค์นะครับก็ไม่เล็กนะครับเป็นขนาดที่กำลังดีกำลังสวยแล้วก็ กำลังเห็นชัดเช่นเดียวกันงานดีราคาดีแล้วก็สภาพดีแบบนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับที่น่าพิจารณาและน่ากด ซี เอฟ เข้ามาเทียบขนาดกับนิ้วต้นเห็นไหมครับ ใส่ได้ทั้งพี่ผู้ชายแล้วก็พี่ผู้หญิงนะครับสำหรับแหวนแบบนี้ใครใส่ก็สวยใครใส่ก็ปังแน่นอนพี่ๆผู้ชายใส่นะครับก็ดูดีพี่ๆผู้หญิงใส่ก็ดูเรียบร้อยเช่นเดียวกันกด ซี เอฟ กดสั่งซื้อมาได้เลยครับ จี้หลวงปู่ทวดกรอบเพชรนะครับกรอบทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม เก้าจุดแปดห้ากรัมประดับด้วยองค์หลวงปู่ทวดเนื้อทองคำนะครับกรอบประดับด้วยเพชรจำนวน ยี่สิบสาม เม็ดรวม สามสิบเก้า ตังค์หน้ากว้างนะครับ หนึ่งจุดแปด คูณ สามจุดสาม เซนติเมตรราคาขายบูชา สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท วัตถุบูชาทางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับงานสวยแล้วก็มาในสภาพที่สมบูรณ์มากๆเลยองค์หลวงปู่ทวดนะครับลวดลายคมชัดแล้วก็กรอบเนี่ยมีการแกะลวดลายโดยรอบได้อย่างสวยงามเพชรขาวแล้วก็เล่นไฟเช่นเดียวกันฮะสภาพของกรอบมาในสภาพที่ดีเป็นกรอบกันน้ำนะครับขนาดกำลังสวยใส่ได้นะครับทั้งพี่ผู้ชายแล้วก็พี่ผู้หญิงใส่ติดคอบูชาได้ในชีวิตประจำวันเลยเนี่ยเทียบขนาดกับตัวต้นเป็นขนาดที่เราบูชาได้บ่อยๆบูชาได้ทุกวัน ซี เอฟ มาได้เลยนะครับ จี้สามสีเรือนฉัตรตุ้งติ้งงานเก่านะครับตัวเรือนเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สิบหกจุดแปดสาม กรัมประดับด้วยทับทิมมรกตแล้วก็เพชรซีกแบบรองซับความยาวนะครับของตัวจี้เนี่ยจนถึงตุ้งติ้งอยู่ที่ประมาณ หกจุดหก เซนติเมตรนะครับราคาขาย สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาทรีบกด ซี เอฟ กดจองมาก่อนเลยเดี๋ยวไม่ทันนะครับชิ้นงานนะครับสวยแล้วก็ใช้ได้สองอย่างเลยก็คือใช้เป็นจี้นะฮะหรือใช้เป็นเข็มกลัดตัวล็อกเขาจะเป็นแบบอ่าเป็นสลักนะครับอยู่ใส่ง่ายๆแบบนี้เขาจะเป็นสลักเสียบเรียบๆแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวห่วงเกี่ยวเนี่ยออยู่ในสภาพที่ดีตัวเรือนเป็นงานเก่าพี่ๆดูการประดับแน่นนะฮะแล้วก็ละเอียดพลอยนี่ฝังชิดกันแล้วก็เรือนย่อด้านบนเนี่ยหมุนได้เป็นงานเก่าแท้ๆงานบ้านคนนะครับที่อยู่ในสภาพที่ดี พี่ๆที่รักแล้วก็สะสมงานเก่า ชอบงานไทยๆที่มีความละเอียดของชิ้นงาน ชิ้นนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าพิจารณาแล้วก็น่ากด ซี เอฟ มานะฮะ เทียบขนาดก็ไม่เล็ก แล้วก็เป็นขนาดกลางๆ ใส่กำลังสวย จะ adapt ใส่กับ choker นะครับ หรือว่าสร้อยคอทองคำลายสวยๆเนี่ยดูดีแน่นอนสำหรับตัวจี้ชิ้นนี้หวานมากๆ ซี เอฟ มานะครับ ข้อมือพลอยพัดพระชาประดับเพชรนะครับ งานสวยน่ารักตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม หกจุดหกเจ็ด กรัม ประดับด้วยพลอยพัดพระชาจำนวน หก เม็ด รวม หนึ่งจุดเจ็ดแปด กะรัตนะครับ เป็นพลอยดิบ แล้วก็ประดับด้วยเพชรรวมทั้งชิ้นเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบสาม ตัง ความยาวนะครับ ช่วงยาวสุดเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตร สามารถที่จะปรับลดขนาดนะครับ เลื่อนแล้วก็ทำเป็นตุ้งติ้งเนี่ยได้สั้นสุดอยู่ที่ สิบแปดจุดห้า เซนติเมตร ราคาขาย สามหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท หน้า ซี เอฟ มานะครับ สำหรับตัวชิ้นงานนี้ งานเนี่ยเขาจะมีความหวานแล้วก็ความละมุนลงตัวในชิ้นงานนะครับ สายสร้อยเขาจะดีไซน์เนี่ยตัวสายสร้อยเขาจะค่อนข้างเล็กแล้วก็บางนะครับ สำหรับตัวสายสร้อยจะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็เขาก็จะมีตัวห่วงเกี่ยวนะครับ ซึ่งจะสามารถที่จะปรับเลื่อนลดขนาด แล้วก็ทำเป็นตุ้งติ้งได้ พลอยพัดพระชาเนี่ยจะเป็นสีชมพูนะครับ แล้วก็เฉดสีหวาน แล้วก็ลงตัวกับตัวเพชร ซึ่งประดับเพชรขาวแล้วก็เล่นไฟดี สายสร้อยย้ำอีกทีนะครับ เขาจะดีไซน์ออกมาเป็นสายสร้อยเส้นเล็กๆ ค่อนข้างบางสำหรับตัวสาย ใส่น่ารักนะครับ สามารถที่จะ หยิบมาใช้งานนะครับ ทั้งการใส่ทำงานติดข้อมือ หรือว่าใส่ออกงานก็ได้ งานดีครับ เหมาะมากๆกับการสะสมนะครับ แล้วก็การใช้งานในชีวิตประจำวัน เทียบขนาดกับข้อมือต้นก็เป็นขนาดที่กำลังดีนะครับ ไม่ได้ จมหรือว่ากลืนหายไปกับตัวข้อมือกำลังเห็นชัดเป็นขนาดพอดิบพอดี ย้ำอีกทีครับว่าชิ้นนี้เน้นที่ตัวพลอยสีหวานๆ กด ซี เอฟ กดจองมาได้เลยนะครับ
ย้ำกันอีกเช่นเคยครับ การสั่งซื้อนะครับ เพียงแคปรูปภาพแล้วก็กดส่งมาทาง ไลน์นะฮะ เพิ่มเพื่อน พี่ๆนะครับ สามารถจะเพิ่มเพื่อนที่ ไอ ดี ไลน์ ตามด้านล่างนี้นะครับ แอท บุญพิทักษ์ แอท บี โอ โอ เอ็น พี ไอ ที เอ เค มีตัว แอด นำหน้าก่อน ย้ำอีกทีนะครับว่าร้านของเราเนี่ยจะขายเครื่องประดับมือสองทั้งงานเก่างานโบราณงานจิวเวลรี่ พี่ๆนะครับที่กำลังมองหาซื้อเครื่องประดับมือสองนะครับ ราคาดีๆ กดติดตามช่องไว้ได้เลยฮะ วันนี้ขอบคุณพี่ๆทุกท่านอีกครั้งแล้วพบกับการอัปเดตในวันพรุ่งนี้ช่วงบ่ายนะครับ บ๊ายบาย